หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาให้อาหารปลาที่ชิปวิวนะดูสิ
ชิปวิวใช่ค่ะ
ปลาเยอะมากเลยอ่ะดูป๊าปลาเต็มเลยอ่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมามีดูดิ
ใช่เราให้เลยดีไหม
ใช่ใช่มาให้เลยดีกว่ามา
โอ้โห
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยปลาหิวแล้วพี่นาย
ปลาหิวแล้วปลาหิวแล้วพี่นายต้องเทไปเยอะๆเลยพี่นาย
แสดงว่าเจ้าของเขาอะที่ให้อาหารปลาเขาชื่อบ๊อบ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงปลามันเรียกใหญ่เลยเห็นไหม
บอบบอบบบ
บ๊อบ บ๊อบบ๊อบมันนึกว่าน้องนายอะเป็นชื่อบ๊อบไง
ใช่ไหมพี่ดี คุณระวังนะคุณ
มั่ว หรือว่าปลามั่ว
โอ้ปลาหิวแน่ๆเลยปลาเขาใหญ่มากอ่ะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรป๊า
อันนี้มันจะเป็นปลาคาร์ฟผสมกับพวกปลานิลนะนี่มีปลานิลนี่ปลาคาร์ฟด้วยนี่เห็นไหมนี่
โอ้ใช่ใช่ปลาคาร์ฟด้วยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
ปลาคาร์ฟ
มีปลาคาร์ฟด้วยนะเนี่ยดูโอ้โหปลาใหญ่มาก
ปลาทองด้วย
สวยมากเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ยมามีแย่แล้ว
อะไรป้า
ตรงนู้นน่ะ มีอะไรว่ายน้ำอยู่ก็ไม่รู้
จริงๆด้วยนั่นไงป๊าป๊า นั่นมันจระเข้นี่นะว่ายใหญ่เลยป๊า
เฮ้ยเฮ้ย จระเข้ตัวเบ้อเริ่มเลย
ใช่จระเข้ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
มาเริ่มปลาเลย
ใช่
เอ้าแล้วมันมาอยู่แถวนี้ได้ยังไง
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันหนีกันเถอะ
ใช่แล้วพี่ดี
หนีไปไหนล่ะ
ไปพี่ดี
อุ้ยอุ้ยนั่นไงสะพานป๊าป๊า
ข้ามสะพาน
ใช่เราข้ามสะพานนี้ไปเราก็น่าจะรอดพ้นจากจระเข้เราพี่ดี
ไป ไปกันเถอะพี่ดี
ไปไปเร็วๆ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดีอย่าเพิ่งไป
ทำไมป๊า
สะพานมันแตก
อุ้ยเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
ทำไงดี
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ต้องกระโดดกระโดดกระโดด
อุ้ยค่อยๆเดินนะพี่ดีมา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 อุ้ยเดินไปด้วยบาดเสียวไปด้วยนะเนี่ย ตรงนี้มันสูงมากเลยอ่ะ
อุ้ยที่
อุ้ยป๊า นั่นไงจระเข้อยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะดูสิอุ้ยนี่มันเกาะจระเข้ชัดๆเลยป๊า
มีหลายตัวเหรอ
มีหลายตัวป๊า
โอ้โหนึกว่ามีตัวเดียว
มีหลายตัวเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วแหละนี่ไงนี่ไงพี่ดีเราเดินพ้นตรงนี้ไปอ่ะก็เป็นอีกเกาะหนึ่งแล้วอ่ะป๊า ไปพี่ดีพี่ดีไป
ได้ยินเสียงไหมพี่ดี เฮ้ยพี่ดีจระเข้มันขึ้นสะพานตามเรามา
ใช่
ถ้าอย่างนั้นพี่ดีเราไปหลบตรงไข่ตรงนู้นดีกว่า
ป๊าป๊าป๊าไปเลยไปเลย ป๊าหลบตรงไหนป๊า
นี่ไงนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีรูให้ด้วยนี่เห็นไหม
เฮ้ยจริงๆด้วย
ให้ขุนเขาดูด้วยว่ามันมาหรือเปล่าเราหลบเร็วหลบหลบ
หลบหลบพี่ดี
แล้วปลาจะเข้ามาได้เหรอ
พี่ดี พี่ดีกับป๊าหลบตรงนี้ก็แล้วกัน
ใช่แล้วอ่ะพี่ดีกับป๊าป๊าหลบตรงนี้นะ
เฮ้ย นี่มันรูปไก่นี่นะ
ใช่แล้ว
เราแปลงร่างเป็นไก่เลยมันจะได้ไม่เห็นเรา
เฮ้ย ไหนพี่ดีแปลงร่างเป็นไก่หรือยัง ไก่ตัวผู้ กับไก่ตัวลูก แล้วตัวนี้แปลงร่างเป็นไก่ยัง อันนี้ไก่ตัวลูกเหมือนกัน จิบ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 เฮ้ยได้ยินเสียงจระเข้แล้วป๊า
อุ้ยลบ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 
เฮ้ยป๊าหลบหลบหลบนะหลบ
มันไปแล้วเหรอพี่ดีป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเรารีบกลับกันดีกว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ดีหรอก
ใช่แล้วป๊า
น่ากลัว
ไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยพี่ดีจระเข้มันตามเรามาแล้วเอาไงดี
เอาไงล่ะ
จะอยู่ทำไมเราวิ่งหนีสิ เข้ามาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ตามมาอีกแล้ว อุ้ยมันดุมากเลยมีจระเข้
ก็บอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นเกาะจระเข
ทั้ง้วิ่งดุแล้วทั้งดุทั้งวิ่งเร็ว
นั่นน่ะสิดูดิพี่ดีเหนื่อยหมดแล้วอะ
เราต้อง
สงสัยตอนนี้และลูกอะแรงน่าจะหมดแล้วเนี่ยดูสิแต่ละคน เอาไงดีอะป๊ามามีว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราอะต้องกลับสะพานเดิมแล้วแหละป๊า
สภาพ
ทำไมเราไม่กลับตั้ง
เราต้องกลับออกสะพานเดิม
ใช่
เพื่อออกจากเกาะจระเข้นี้
ใช่แล้ว
ป๊าป๊าแล้วทำไมเราไม่กลับตั้งแต่แรก
เราก็ไม่รู้ไงเราหลงทางเข้ามาในเกาะนี่ไงพี่ดี
ใช่แล้วป๊า
ป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเรารีบไปกันเถอะ
วิ่งออกเลยนะ
นั่นน่ะสิป้าว่านั่นไงมันตามมาอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหนี่มันเกาะจระเข้ชัดๆเลย
ใช่แล้วป๊า
ไปทางไหนต่อพี่ดีตรงนู้นดีกว่าปะตรงนู้นปะ
โอ้โหเนี่ยเราขึ้นมาแล้วอะหนีจากจระเข้เราก็มาเจอ เกาะที่มีแต่ไก่ ดูสิไก่เต็มไปหมดเลยอะ โอ้โหมันหิวมากเลยอ่ะป๊าดูสิ เฮ้ย หมดแล้วอ่ะ กินไม่อิ่มเลยอ่ะอุ้ย ยังหิวอยู่เลยอ่ะ มาเร็วป๊าป๊า พี่ดีตอนนี้อ่ะเราออกจากเกาะจระเข้ได้แล้วอ่ะพี่ดี
ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
เพราะว่าแถวนี้นะมีดูสิมีกระต่ายเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วกลายเป็นเกาะกระต่ายแทน
ใช่แสดงว่าตรงนี้อ่ะกระไอ้อะไรนะจระเข้อ่ะมันเข้ามาไม่ได้ก็เลยมีกระต่ายอยู่นี่ไงแสดงว่าตรงเนี้ย้
ใช่แล วดูสิ
ปลอดภัยแล้ว
โอ้โหกระต่ายกินใหญ่เลยอ่ะ กระต่ายเยอะมากเลยอ่ะทุกคน
ของเขา
อุ้ยดูสิโอ้ยเขาอยากมาทักทายเพื่อนๆด้วยอ่ะ
ของเขาตัวนี้หน่อยเร็ว
เฮ้ยให้ตัวนี้หน่อย
ขอหน่อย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 
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้มันกินอยู่ที่มือเลยใช่ไหม
ได้เลย
โอ้คอยดูนะทุกคน นี
จะกัดมือปลาไหมอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเอาอันนี้
่ โอ้โหกินใหญ่เลยอ่ะ แสดงว่าตอนนี้อ่ะเราอ่ะอยู่ที่เกาะกระต่ายแล้วอุ้ยแล้วน้องขุนเขาอ่ะก็มีอาหารเหลือมาให้กระต่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะป๊าดูสิ
นี่มากันเต็มเลยดูสิเห็นไหม
ไหนขุนเขาให้กระต่ายอีกหมดหรือยังครับ หมดยังครับ อุ้ยยังไม่หมดนะดูสิเต็มไปหมดเลย
ยังไม่หมดครับ
ไว้
เฮ้ยหมดหรือยัง
ยัง
ยังไม่หมดโอ้โหเทให้โอ้โหกินใหญ่เลยนะดูสิกระต่ายเต็มไปหมดเลย
หมด
โอ้โหพี่ดี คลิปนี้เราก็เอาตัวรอดจากจระเข้ได้แล้วนะคะทุกคนใช่ไหมใช่แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืม
ใช่ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่องน้องไนช็อตแล้วก็ช่องหนูขอทีวีแล้วก็ช่องหนูดีเกมเมอร์
หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอุ้ย บ๊ายบาย